สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นตัว walker นะครับพับได้นะครับปรับระดับสูงต่ำได้แล้วก็มีล้อด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานลูกค้าจับนะครับกางออกได้เลยนะครับอ่าก็จะดีดดังแป๊กนะครับตัวนี้นะครับ สามารถโยกได้นะครับก็คือโยกเวลาเราเดินนะครับแบบนี้เลยนะครับ โยก แบบนี้ล้อมันก็จะเลื่อนไปด้านหน้า ถ้าลูกค้าตัวสูงนะครับลูกค้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับวิธีการปรับนะครับลูกค้าก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ กดปุ่มแล้วก็เลื่อน เลื่อนได้เลยนะครับขึ้นลงแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการความสูงขนาดไหน นะครับส่วนล้อนะครับล้อเราก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับจะมีตัวปรับ นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการโยกนะครับลูกค้าดึงสลักตัวนี้นะครับจะมีสลักซ้ายแล้วก็ขวานะครับลูกค้าดึงขึ้นนะครับเอามาเสียบไว้ตรงรูถ้ารูมันไม่ตรงนะครับลูกค้าพยายามขยับนิดนึงนะครับขยับ walker ใส่ไปทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้ มันก็จะโยกไม่ได้แล้วนะครับลูกค้าก็ใช้เดินแบบนี้นะครับ ถ้าเวลาลูกค้าเลิกใช้งานนะครับลูกค้าต้องการพับเก็บลูกค้าก็ตรงนี้นะครับจะมีปุ่มนะครับปุ่มกดนะครับกด ถ้าตัวนี้สลักตัวนี้นะครับ มันยังล็อกอยู่นะครับมันจะไม่สามารถพับเก็บได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องดึงตัวนี้นะครับสลักเอามาเสียบไปที่เดิมตรงนี้ก่อนนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย นะครับแล้วก็ถึงจะกดปุ่มตัวนี้นะครับกดปุ่มพับเก็บซ้ายก่อนขวาก่อนก็ได้นะครับพับได้เหมือนกัน ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ